ไม่ได้นะ มาตัวเธอจะพูดแบบนี้ไม่ได้
มาตัวแรกมาแล้วนางฟ้าตัวที่สอง
สวัสดีพี่น้องป้องไปสู้บุญรู้กันครับถ้าพี่น้องบ่อยากอยู่ป้องไปก็อยู่โกกกันเลยนะครับเด้อโอ้พบกับน้องหญิงครับ แข่งกันข่าวเนาะแข่งกันข่าวเนาะ
พี่การชัยโอ้แล้วไป
โอ้ยขาวยังแขนใหม่ว่าซั่น
ไปไหน
น้องนะแข่งกันข่าวเนาะใส่ครีมอย่างกันละ
เดินเนี่ย
โอ้ยได้กินเองดีกว่า
กินอันนั้นนะ
อันอีพอการใช่อีพอผู้ใหญ่เขาอยู่ไสน่ะไอ้ถามแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ขอนแก่น
ใช่เอารถไปจอด
เอารถเอารถไปอั่นขอนแก่น
เอารถไปก็ไปไอ้แค่สิ
ขอนแก่นใช่ไหม
เจออามเจอยังที่นี่น้องอุ๋งอิงตัวเป็น
นี่แหละ
เจอครั้งแรกเลยบ่นี่
ๆนี่
เอออันนี้จะอามใช้รถแห่พร้อมเด้
ใช้รถแห่เลยเหรอ
อิงอิงอนาคตสามี
ฮะ
ได้คลิปเราเลย
ฮะ
ของจริงนี่นี่
นี่แหละของ
พี่อามมาที่มาล้อไทยอุ๋งอิงมาตั้งแต่เมื่อวานนี่เด้เมื่อก่อนพุ่นเออนี่แหละพี่อาม
เดี๋ยวจังไหน
ถ้าอยากกินรถแห่แล้ว
ฝากช่องไอพี่อาร์ม
เอาเอามาจอดพี่เลยครับ
ติดตามพี่อาร์มที่เอารถแห่มาเล่นให้คือชื่อ
อีหลีบ่
อีหลีสองหมื่นคนติดตาม
ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
ฝากด้วยฝากพ่อพ่อแม่ FC ด้วย
ฝากพ่อพ่อแม่ FC
ช่องพี่ช่องพี่ลูกช่องพี่ช่องพี่ช่องพี่
เสี่ยอาร์ม
เสี่ยอาร์มช่องเสี่ยอาร์ม
G O 1
J O 1
Official
Official ในเด้อจ้า
เบ้อ
สองหมื่น
คันฮอดสองหมื่นเมาหนังไทยอ้อรอบนึงเอารถแห่มาเล่นให้ฟรีพร้อม
เออ
อยากเมืองแล้วเด้อยากเมืองแล้ว
เออให้รถแห่กับมี
อันให้คืนน้ำในเด้อบ่ให้ร้องก็ไปเต้นก็ได้
พี่ พี่เจน
อืมอืมนั่นแหละอืมอืมโอ้
เกมเรื่องซัก
เออแล้ว
เจน
อยากเจอบ่ล่ะอยากเจอกับพี่เจนบ่เดี๋ยวเดี๋ยว
เจน
พามาหาเออ
เจนเจนเจนรถแห่ได้วันจะสาม
เสียอามเด้อ
นึกว่าเกมเรื่องซักรอดที่ซัก
คนละคนละอัน
อ๋อ
คนคนละอัน
อันนี้บ่ที่ไปคืนเอง
ดวนดวนดวนมาเข้าฉาก
พ่อพ่ออีกคืนเอง โดยการผลักดันของไม่หน่อย ดันดัก
เอ็ดจังกับมันยังไงเออ
ผู้หญิงอยากขึ้นรถแห่พี่น้องคะอยากให้ให้รถแห่คือรถแห่ที่แบบว่าใหญ่แฮง
ป้าดพี่น้องหลายๆครับ สุดยอดดีครับ
อัน
อันนี้ทีมงาน JO1 นะฮะ ของเขากับทีมงานเอ่อ Official
พี่ซู
ของเขาลำเพิ่นเนี่ยของเพิ่น JO1
แตกเลยเป็นจังได
อ้าวได้น้อยนึงก็ดีใจยูทูบเบอร์อุ๋งอิงมาพัก
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่อนเฮ้ย
แผนกล้องดู 0.5 แผนกล้องไว้ตอนนี้จักตัว
ขั้นสองหมื่น
อันหมูมันเป็นตาจะแตกละลายอยู่
ฝากพี่น้องครับทั้ง JO1 ทั้งระบบและลำเพลิน Official ทุกระบบนะครับเนี่ย
ครับผม
ฝากพี่น้องทุกช่อง
สุดยอดมาก
โอ้มาเต็มเลยน้องมือนี้
ไปไปบังกับบังกับพี่น้องครับ
มีข่าวด่วนออกมาแล้วครับ KO2 ครับจัดที่เดิมนะครับ จัดที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเหมือนเดิมครับ
อันนี้ก็คือการถ่ายทำนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทะนะฮะ หรือเตาย่าง อันนี้ก็คือของบ้านเฮาแท้ๆพี่น้องครับ
เคยสร้างไปแล้ว
กระคู่นี่เพิ่นใส่กลุ่มคาเฮง
ว่าคอยก็เรื่องบอกว่าว่าไอ้ไอ้ขมอนจ้าเชิญจ้า
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันได้ละสิได้เปลี่ยนค่ะ
ไอ้อย่าโดดหลายเด้อไอ้ไอ้ช่างแต่งหน้าครับอย่าอย่าอย่าโดดหลายเด้อหมายถึงว่าหน้ามันไกลก็ทุกทีเนี่ย
เมืองเมืองเมืองเจ้าอาวาสมาแล้ว
ปากอาอาจสิบ่บ่บ่จัดจานเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปฝึกฉากนี้จืดๆของปะอู
อะมาครับมามามา
อ่าเอาอ่าปึ๊บ
เดี๋ยวสลัดเอาเอาเอา
มือไม่อยากสิได้เปลี่ยนสูตรบ่
เปลี่ยนอยู่ลูกมาอะเดี๋ยวซ้อมแบบนี้ก่อนนะ
รถแอร์ action ปั๊บ
ผู้ใหญ่บ้านเดินลงมา
มาตั้งแต่มาปั๊บ
ใช่ใช่ไปประกาศไปประกาศมาแล้ว
เดินมาปั๊บปึ๊บ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนั้น ตอนนั้นที่ผู้ใหญ่บอกว่าอะไรนะมันไม่ติดผู้ใหญ่ถือถือยังลงมาบอกที่ที่บอกว่าไม่บ่ติดเออเออแล้วก็ดึงผ้าออกมา
ใช่ใช่ใช่
เอองั้นก็ ก็ดึงผ้าผ้าผ้ามาอะไรก็ได้เออถอดออก
โอ้ยสะออนไอ
งั้นงั้นงั้นถอดถอดผ้าออกแล้วถอดผ้าแล้วก็ผ้าน้องเออแล้วก็เอออาจจะผ้าเสร็จปุ๊บเออลงมา
เอออะลงมาปั๊บ action ลงมาปั๊บ
เสร็จปุ๊บอะ
ปึ๊บ
มาปุ๊บ
มาเดิม
อะเป็นยังไงเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยล่ะพอคุณยังคือโบอย่างนี้เสียงหัวกระแจข่าวอ่าหัวใจข่าวประกาศหัวกระจายข่าวอะ
คือมันได้ยินเสียงประกาศ
เออคือโบอย่างนี้เสียงประกาศพอดีว่าอ่าไฟมันดับบอลติดบอลติดตกลูกเอ้ยอย่างสักอย่างอะสำเนียงนะ
จังไดเดี๋ยว
จังไหนถ้าไฟมันติดสิประกาศให้พูดห่วยเออพอผู้ใหญ่ที่กันไฟมาดับเมื่อนี้เนาะง่วงหนูสิพอบ่
ขึ้นมาดับตอนนี้เนาะพ่อผู้ใหญ่
ง่วงหนูสิพอบ่
เมื่อหนูสิบอกบ่เนาะ
อะว่าเป็นหยัง เดี๋ยวไฟมาสิโทรประกาศให้เด้อ
สิพ่อเนาะง่วงพอหนู
เออ
ถ้าไฟมาเดี๋ยวพอจะรีบประกาศให้เด้อ
จะได้เออจะได้พวกตัวสองคนกลับไปถามที่บ้านเขาเลยนะจ้าจะได้กระฝากให้เด้อ ซ้อมอีกทีนึง
สวัสดีครับ
And action เราก็ยืนรออยู่ปั๊บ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 พูดไปยืนมาปั๊บปั๊บแล้วหนูก็พูดขึ้นเลย
เป็นจังไดเนาะจ้าพ่อผู้ใหญ่คือบ่ได้ยินเสียงประกาศเนาะจ้า
เออพอดีเมื่อกี้ไฟมันดับนะไฟดับประกาศไม่ได้
ห่วยพ่อผู้ใหญ่ว่าพ่อหนูสิเห็นบ่จ้า
ไม่อยากเป็นตอนนี้เนาะ
ไฟมาจาก
ดับหยังเนาะตอนนี้
เออ
อืมไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวถ้าไฟมา
ใครคือเห็นมันเนาะว่าพอไป
มาดับหยังเนาะตอนนี้ว่าพ่อหนูสิเห็นบ่เนาะจ้า
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวถ้าไฟมาเดี๋ยวพ่อผู้ใหญ่จะรีบไปประกาศให้เด้อ
จะสั้นอะรวบๆเลย
ฟังฟังฟัง ฟังฟังฟังแจ็คฟังยังเย่ได้นางแล้ว
สุดยอดเลย
นี่ต้นปลาครับแล้วในเขาฉากก็บอกหอยอื้ออื้ออื้อหาวหาวอื้ออื้อ
ผสมผสม
โอ้ยแม่เอาไม่ดูผมบ่เสีย
นี่นี่บักหวานนี่ก็เป็นแซ่บวันตาย
โอ้บรรยากาศนะครับลมลื่นนะฮะบ่บ่มีแดดนะพี่น้อง
เอาไปหน่อยคือได้บักข้ออันนี้กับบักข้ออันนี้กับบักข้อบักข้อครับมา
จากเอ็ดดี้ลงส่งมาแล้วแล้วมาเจอ
อะไร
ข้อจัน
อะไรครับ
ก็คุ้มแล้วมันที่
อันนี้คือหยัง
ข้อซุกนี่
นี่บักข้อสุกยางเทิงกันเด้
แล้วเราผ่านอยู่สองขอ
บักข้อจันทร์อ๋อเป็นวันจันทร์มันก็เลยบ่สุก
รู้รู้สเปกสอบกุ้งเตี้ยลำดำเหี่ยเหลือบ่ดำก็บ่เหี่ย
หลังจากที่นะครับ
สเปกซอกูนะคะอ้วนเตี้ยเกียร์ดำค่ะ
เขาเดินทางมาจากกองไทยนะครับเขาก็มาหม่องพักเขานะครับค่อนข้างจะไกลจักหน่อยครับหม่องหม่องกองไทยกับหม่องพักไกลกันย่างจนปวดขาย่างจนปวดขาบ่ได้
น้องเบียร์ใครเนี่ยไป
พอกันใช่บอกว่าสะสวยทำมาแล้วสวยมาก
สวยไหม
สวย
บ่บ่เคยได้ยินคำนี้จากเพิ่นจักเที่ย
โอ้ไปเฮ็ดตาแล้วขาวขึ้น
สวยขึ้นพ่อบอกแบบนี้
เอา
ไปเฮ็ดตาขาวขึ้น
บีเจ้าของไปเฮ็ดตาสองท่านได้เฮ็ดแล้วขาวขึ้นเลยสักบุรุพ่อกันชัยทำบอกว่าทำทำตามาแล้วสวยขาวขึ้น
เราเห็นหนูยามใดเราบอกว่าอุ้ยหนูสวยสวยแล้วว่าไปเฮ็ดบ้างสวยแห้งเลยว่ะ
อืม
พี่ว่าตัวไปเฮ็ดอันนี้ดีกว่าหมูหมูซอยฟังอันนี้น่าจะมีปัญหา
เพราะว่าเห็นแล้วได้เห็นแต่แล้วด้าตลอด
เพราะว่าห้องสวยไงบัดนี้เพิ่นอยากเข้าไกลห้องไงเพิ่นก็ต้องไปเห็นกล่อง
บอกให้คลิปต่อไปไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ